ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก เอาวันนี้งานขุดลอกเราเดินไม่ได้นะครับ วันนี้ เอาหินลูกรังนะครับ หินลูกรังสวยๆนะครับ ใครสนใจอยากได้หินลูกรัง ไปลงบ้านลงหน้างานที่ไหนนะครับ หินสวยๆนะครับ มีอะไรติดต่อได้นะครับ เบอร์โทร 0834035577 ครับ สวเสมเอา วันนี้มาเอาหินลูกรังสวยๆไปใส่ถนนก่อน พอดีงานขุดลอกอยู่แก่งน้ำต้อนช่วงนี้ทำงานไม่ได้ อันนี้บ่อลูกรังสวยๆครับ ใครอยากได้เนี่ยสนใจติดต่อได้เลย โอ้ หินงาม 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 พื้นที่ประมาณ 50-60 ไร่ครับ พื้นที่บริเวณนี้หิน โอ้ งามหายากครับ หินงาม หินงาม มาตรฐาน เอาผู้ใดอยากได้หินอยากได้หยังนี่ติดต่อได้เด้อ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเฮาเนี่ย อยากได้หินใส่บ้านอยู่จังหวัดขอนแก่นอำเภอเมืองนะครับ มีสนใจติดต่อได้อยู่อำเภอเมืองได้ทุกที่ แต่ถ้าอำเภออื่นต้องไปซื้อที่อื่น มาซื้อที่นี่ไม่ได้ มันไม่คุ้มกับค่าน้ำมันลงทุนนะครับ อันนี้ก็ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเอาท่านผู้ชมเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เอาคนตีเหล็กเป็นไงหินงามบ่ลูก หินงามเป็นตะไน ไอ้ลูกค้าผู้ใดอยากได้หินนี่ติดต่อได้เลยนี่ ลงหน้าบ้านบ่มีเมินจวดจวดหินสวยๆงามๆเอา ท่านผู้ชมเว้ย คนน่ะจวดจาดจวดจาดให้เราอีกใส่จังหน่อยนี่ เออจังหน่อยจังหน่อยไป เธอไปเลยเด้อ หูจักมองลงไป หูจักไป เอาเดี๋ยวพ่อจะไปน้ำไอ้เอ๊ะ ของสันเด้อ หูจักบ่มองไปทางหน้าคำผ้า ไปต้องไปทาก่อนเด้ ไปบ่ถึงหน้าคำผ้าเด้แต่เมามั่งไม่โคอยู่นั่นน่ะรถไถจอดอยู่ เอา สั่งงานลูกไส้ลาเอา สวัสดีครับผมสนใจติดต่อได้หินสวยๆงามๆเอาท่านผู้ชมเอ้ยว่านะ จวดจาดจวดจาดใครมีบ่อหินนี่ว้ายงานหน้าฝนนี่ ช่วยอย่างเดียวเพราะว่ามีวันนี้ทางไม่ดีเท่าไหร่เจ๊บอกว่า ว่านะมา น้ำสีรุ่งเรื่องมื้อนี้ระเบิดหินครับระเบิดหิน กำลังมาระเบิดหิน เอามา ห้าคันลวดเลยว่านะจวดจาดจวดจาดเอา นี่ยาขั้นไหนหนึ่งฟื้นไป ว่านะหินสวยๆงามๆผู้ใดอยากได้หินมาจวดจาดจวดจาด ท่านผู้ชมเอ้ย วันนี้มาเอาหินลูกรัง จวดจวด เอา หินสวยๆ งามๆ ถ้าใครอยากได้นี่ ถ้าหินบ่อนี้ไม่สวยไม่มีอีกแล้วครับ ในประเทศไทยนี่ งาม มีแต่หินกากซาก ถ้าใครว่าไม่สวยนี่ ไม่ต้องทำงานครับ เพราะว่าทำงานอยู่บ่อนี้หินนี่ ว้าย มหากาพย์หินครับ บริเวณนี้ เอา หินงามเป็นตาหน่าย จวดจาด จวดจาด สวัสดีครับผม เอา สิไปนำลูกน้องก่อนเด้อ โอ้ แดดฮ้อนฮ้อน เอฟซีเฮา ร่ำๆ รวยๆ สุผู้สุคน สวัสดีครับผม จวดจาด จวดจาด เอา เอ้ย มาตรฐาน ซุปเปอร์เต้ ตีเหล็กได้หินไปแล้ว ได้หินไปแล้ว ได้หินไปแล้ว เป็นไง หินงามๆ สวยๆ จวดจาด จวดจาด